สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอน อ่าหน่วยที่เก้าบ้านของฉันนะคะ จะอยู่ใน เรื่องที่สามนะคะของวันนี้ เรื่องที่สามก็จะเป็นประโยชน์ของบ้านนะคะ เรามาดู เนื้อหากันเลยนะคะ อ่า อันนี้จะเป็นหน่วยที่เก้าบ้านของฉันเรื่องที่สามประโยชน์ของบ้านนะคะในระดับชั้นอนุบาลสอง สอนโดย คุณครูแฟงนะคะ อ่ามาดูเนื้อหากันเลย อ่ามาดูค่ะ ทีนี้ จะคุณครูจะสอนเรื่องส่วนประกอบของบ้านนะคะส่วนประกอบของบ้านก็จะมีดังนี้ค่ะอ่าหนึ่งก็จะมีหลังคา มีหลังคา มีพื้น มีประตู ดูตามลูกศรเลยนะคะ แล้วก็มีหน้าต่างค่ะ อ่า ทีนี้ มาดูสไลด์ถัดไปค่ะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของส่วนประกอบของบ้านนะคะ อ่าข้อที่หนึ่งก็คือหลังคาหลังคาบ้านช่วยป้องกันความร้อนจากแสงแดดนะคะและป้องกันไม่ให้เราเปียกฝนเวลาฝนตกค่ะ อ่า ส่วนสองค่ะก็จะเป็นผนังบ้านนะคะ ผนังบ้านมีประโยชน์ก็คือช่วยป้องกันตัวเราจากลมหนาวป้องกันสิ่งต่างๆจากภายนอกที่จะเกิดอันตรายเพื่อให้เราปลอดภัยขึ้นนะคะ ค่ะต่อมาค่ะต่อมา หน้าต่างอ่าหน้าต่าง ประโยชน์ของหน้าต่างก็คือเปิดรับลมระบายอากาศแต่ต้องปิดเมื่อ เมื่อมีอากาศหนาวหรือลมพัดแรงนะคะ อ่าต่อมาค่ะ ต่อมา อันนี้ก็จะเป็นประตู อ่า ประโยชน์ของประตูนะคะ อ่าก็จะเป็นทางเข้าและทางออก อ่าต้องล็อกให้ดีนะคะเมื่อเราไม่อยู่บ้าน เพราะอะไรเอ่ย เพราะป้องกันขโมย ป้องกันขโมยเข้าบ้านนะคะ อ่ะต่อมาค่ะ ต่อมาก็จะเป็นประโยชน์ของพื้นบ้านอ่ะพื้นบ้าน ช่วยยึดโครงสร้างของบ้านเพื่อให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะอ่าทีนี้ รั้วรั้วบ้านประโยชน์ของรั้วบ้านก็คือ ป้องกันอันตรายไม่ให้สิ่งต่างๆเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้นะคะอ่าทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นชุดใบงานนะคะ ชุดใบงานจะอยู่ในชุดบันทึกร่องรอยเล่มที่สองหน้าสิบสามนะคะอ่าอันนี้คุณครูก็จะให้เด็กๆดูภาพแล้วก็สนทนาเกี่ยวกับประโยชน์ของบ้าน แล้วเติมอักษรตัว U ที่หายไปให้สมบูรณ์และเขียนอักษรตัว U ตามรอยปะนะคะทีนี้ ใบงานชุดถัดไปก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่ ยี่สิบเก้า นะคะ โจทย์ โจทย์ตัวนี้ก็คือ เด็กๆวาดภาพต่อเติมส่วนต่างๆของบ้านและระบายสีให้สวยงามนะคะอ่าแล้วต่อมา อันนี้ก็จะเป็นชุดการบ้าน ถ้าแบบฝึกหัดเมื่อกี้ไม่เสร็จเด็กๆก็ทำเป็นการบ้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการบ้านอยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มที่หนึ่งหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ โจทย์ก็คือเด็กๆโยงเส้นจับคู่คำพยัญชนะตัวฟอฟัน ที่เขียนและสะกดเหมือนกันแล้วอ่านออกเสียงคำนะคะสำหรับหน่วยสำหรับอาเรื่องที่สามประโยชน์ของบ้านก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะอาต่อมาคุณครูจะมาสอนในเรื่องที่สี่นะคะ เรื่องที่สี่ก็จะเป็นเรื่องความปลอดภัยในบ้านนะคะอ่ามาดูกันเลยค่ะ ความปลอดภัยในบ้านมีอะไรเอ่ยอ่าเด็กๆดูภาพนะคะอ่าเด็กๆเห็นภาพไหมเอ่ยอ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพเด็กทำน้ำหกแล้วลื่นล้มเห็นไหมคะว่าแค่น้ำหกเด็กๆก็ได้รับอันตรายได้ เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆทำน้ำหกหรือเห็นน้ำหกบนพื้นก็ควรหาผ้ามาเช็ดน้ำออกนะคะ ต่อมาค่ะอาภาพนี้จะเป็นภาพเด็กกำลังวิ่งเล่น วิ่งจับของเล่นลงบันได แล้วก็มีของเล่นอะไรเกะกะมากมายเลย ถ้าเด็กๆเล่นแล้วไม่รู้จะเก็บ ก็อาจเกิดอันตรายจากของเล่นที่เด็กๆเล่นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จก็ควรเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาค่ะอาภาพนี้ เป็นภาพพัดลมนะคะอ่าเด็กๆมีทุกบ้านนะคะ แต่ว่าเด็กๆควรจะเอามือไปแหย่ที่ใบพัดไหมคะอ่าไม่ควรเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าอาจจะได้อาจจะเกิดอันตรายกับเด็กๆก็ได้นะคะ อันตรายนะคะ ห้ามทำนะคะ ต่อมาค่ะมาดูอ่าเด็กผู้ชายคนนี้ เด็กผู้ชายที่ใส่เสื้อสีแดงคนนี้นั่งทำอะไรเอ่ยอ่าเด็กคนนี้เอาไม้ไปจิ้มปลั๊กไฟ มีเด็กๆคนไหนทำแบบนี้บ้างอ่าถ้าเด็กๆอยู่ใกล้ปลั๊กไฟ ไม่ควรไปเสียบปลั๊กเอง หรือเอาไม้ไปแหย่ปลั๊กไฟนะคะ อันตรายมากเลย เพราะจะทำให้เราอ่าโดนไฟฟ้าช็อตไฟฟ้าดูดได้นะคะ อันตรายถึงชีวิตได้อ่าทีนี้มาดูภาพนี้ค่ะอ่าภาพนี้เป็นเป็นยังไงบ้างคะอ่าเด็กคนนี้เอาบอลมาเตะในบ้าน เตะในบ้านได้ไหมเอ่ยอ่าเราเอาเราเอาบอลมาเตะในบ้านไม่ได้นะคะเด็กๆ ถ้าเป็นลูกบอลเราควรเอาไปเล่นข้างนอกบ้านนะคะ เพราะอาจทำให้ข้าวของเสียหายก็ได้นะคะอ่าดูตามภาพเลยอ่ะแล้วทีนี้คุณครูจะสั่งการบ้าน การบ้านของวันนี้ก็จะมีอยู่ในชุดเสริมทักษะเล่มหนึ่งหน้าเจ็ดสิบหกนะคะอาโจทย์ก็คือเด็กๆช่วยบอกวิธี ที่จะป้องกันอุบัติเหตุในบ้านจากภาพและเขียนผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมา อันนี้ก็เป็นการบ้านเช่นกันอ่าสุดท้ายแล้ว การบ้านเราจะอยู่ในชุดกิจกรรมสร้างสรรค์หน้าที่สามสิบอันนี้คุณครูจะให้เด็กๆฉีกใบไม้ปะติดหลังคานะคะและปะติดกิ่ง ซ่อมรั้วบ้าน อ่า ใบไม้และกิ่งไม้เราหา ได้ไม่ยากเลยอยู่ตามรอบๆบ้านเราก็น่าจะมีนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้การเรียนการสอนของคุณครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ อ่ะสุดท้ายคุณครูก็ขอให้ ระมัดระวังในการเล่นนะคะไม่ว่าจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านนะคะเพราะว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้ทุกเวลา นะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ